ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วก่อนปีใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ทางมาโนดฟาร์มเพิ่นกะมีของดีมาฝากพี่น้องอีกแล้วนะครับเนาะ โดยเฉพาะงัวท้องกับแม่ลูกเทพนะครับเนาะ อยากได้เฟรมใหญ่ๆกะมีให้นะครับเด้อพี่น้องครับ เอา ผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมมาชมฟาร์มกะ ปีใหม่กะสามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่บ้านสาบัว ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เอา อยากได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งเอานะครับเนาะ ก่อนอื่นกะจะพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มาโนดฟาร์มนะครับผม กะก่อนอื่นนะครับ กะขอบคุณนะครับ FC นะครับ ทั้งพี่บุญชูนะครับ แล้วก็มาโนดฟาร์มนะครับ ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ อุดหนุนตลอด ครับ แล้วก็ติดตามมาตลอด แล้วก็สนับสนุนทางฟาร์มเฮามาตลอดนะครับผม กะบ่มีหยังให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็สิพยายามหางัวงามๆนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับผม กะจั่งใดก็ขอติดตาม ฝากติดตามในปีต่อไปอีกคือเก่านะครับผม ครับ กะมื้อนี้ก็สิมีแม่ท้อง แม่สาว แล้วก็แม่ลูกงามๆมาให้คือเก่าครับ พิกัดก็อยู่บ้านสาบัวนะครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรก็ 0955485871 ครับผม เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ เฟซบุ๊กกับมาโนดฟาร์มบราห์มันภาษาไทยนะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะ มื้อนี้ไอ้น้องเก๋งจะเอาตัวไหนก่อนครับ
เอางัวแม่สาวก่อนก็ได้ครับ
เอาเริ่มจากแม่สาวเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
จากแม่สาวตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นงัวสาว 15 เดือนครับ
อันนี้งัว 15 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
15 เดือนในลูกของพ่อใดครับ
เป็นลูกของแจ็คพอตร้อยล้านครับผม
ลูกของแจ็คพอตร้อยล้านเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
ครับ
สูงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับ
เออ นี่เด้อ เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ เอาตัวนี้ออกกันพี่น้องครับ อ่ะ
ออกไปเลยลูก
เอาไปลูก เออเอา
อันนี้
15 เดือน ตัวนี้ ครับ ไอ้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องเก่ง
145 ได้ครับ
ตัวนี้ 145 เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
145 นะครับเนาะ เออ ใส่ 145 เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
แม่นครับ
สีแดงใหม่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอา เออ นี่นะครับเนาะ เอาเบิ่งมุมนี่นะครับ
เอาออกไปเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้มันบังกันอยู่พี่น้องครับเดี๋ยว จะถามราคาให้นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเนาะ นี่ตัวนี้กับตัวใหญ่จังเมืองกันนะครับเอา145ได้นะครับเด้อ
ครับ
ดูมุมนี้ให้เห็นชัดๆนี่ตัวนี้นี่เก๋งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้55,000ต่อรองได้ครับ
55,000ต่อรองได้ลูกพ่อใดก่อน
เป็นลูกของแจ็คพอต100 ล้านครับ
ลูกแจ็คพอต100 ล้านนะครับพี่น้อง
สีดีครับตัวนี้
สีแดงดีนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังสิลอยไล่ไว้ให้เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มุมนี้อาจจะท่านได้เห็นชัดนะครับเดี๋ยวไว้อีกข้างหนึ่งจังสิเห็นชัดก็นี่นะครับ
ครับ ลูก
ลูกแจ็คพอตเปิดไว้55,000 นะครับเด้อนี่คนหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจะข้างนี้มันจะเห็นชัดเด้อพี่น้องครับนี่นะครับเนาะ นี่ละ55,000เอาเบิ้งมุมนี้เบิ้งความยาวความลึกความหนานะครับพี่น้องครับให้ดูมุมนี้นะครับเนาะ
ครับ สีดีๆเลยครับตัวนี้
สีดีเลยตัวนี้ ตัวจริงๆนี่ตัวใหญ่เลยนะครับเด้อ
ครับ
หน้าตาเอา เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเบิ้งชัดๆนี่เบิ้งแนวหลังเบิ้งแผ่นหลังเป็นมุม
เป็นเอาไปไว้ครับ
นี่ใบเป็นแม่บอกนะครับจะใหญ่ได้อีกหลายอนาคตไกลครับพี่น้องมุ้นี่
สีใหญ่ได้อีกหลายครับ
จะโตได้อีกเยอะเบิ้งมุมนี่มุมไกลๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ดูความพวกชีดพวกอย่างพี่น้องกับเบิ้งมุมนี่เอานะครับเนาะ นี่มุมสูงๆจักหน่อย นะครับ
งามครับตัวจริงงาม
นี่ ตัวจริงยังสวยเลยครับด้วยพี่น้องครับ
เชื่องครับ
ต้องบอกว่าคันว่าเบิ้งตัวจริงนี่สีงามกว่านี้ที่พี่น้องเห็นผ่านกล้องนะครับเด้อ
ครับ แน่นครับ
นี่ <coughs> มาเบิ้งตัวจริงเอานะครับเนาะ
ครับ
สวยโบดหมดเลยนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ55นะครับ
ครับผม
สูง145นะครับเด้อ
145ได้อยู่ครับ
145ได้นะครับเนาะ
ครับ
คนหางใหญ่ๆหางบ่ดอกบ่แซมนะครับ นี่แหละสีบ่มีปานบ่มีจุดบ่มีด่างครับพี่น้องครับสีเบิ้งข้างเดียวแล้วก็แล้วเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวมา
สีคือกันเลยนะครับ นี่เด้อ นี่แค่เพียงตัวแรกนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปครับ พี่น้องครับตัวต่อไปนะครับเด้อตัวนี้ต้องถือว่าเป็นที่เด็ดหัวโล้นนี่ก็ถือว่ายัง
ครับ
หุ่นถึกๆดึกๆเลย ตัวนี้เห็นว่าเป็นงัวท้องเลยพี่น้องครับ
ครับ เป็นงัวท้องแยกเพศนอกครับ
โอ้ท้องกับแยกเพศนอกคุณนะพี่น้องครับตัวนี้นี่ท้องกับพ่อใดครับพ่อนอก
ครับ ตัวนี้ท้องกับ Intention 435ครับแยกเพศ 93% ครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง
ครับ
แยกเพศนอกนี่มันสิ เปอร์เซ็นต์การเป็นเพศแม่นี่10 93% นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ลูกที่ใดครับน้องเก๋งครับ
ลูกที่2ในท้องครับ
ลูกที่2ตัวนี้ท้องกับ
ครับ
Intention 435เด้อครับพี่น้อง
ครับเป็นงัว F1 นะครับมีใบแต่ว่าใบเพิ่นบ่ทันได้เพราะว่าทรงจดกับพร้อมลูกตัวแรกอยู่ครับ
โอ้ทรงจดค่าอยู่กับลูกตัวแรกกับ
แม่นครับ แม่นครับแต่ว่าประกันได้ใบ
ลูก
100% ครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่2เนาะ
เป็นลูกที่2ครับ
การลูกออกมาก็เป็น F2 เด้อพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเด้อโอ้ นี่นะครับเด้อพี่น้องตัวนี้จังเบิ่งกันนะครับเนาะ
มาเก่ากันไว้
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับน้องเก่ง
147บวกครับ
147บวกเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ท้องแยกเพศนอกนะครับเนาะ147ตัวนี้เก่งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้ 85,000 ต่อรองได้ครับ
ตัวนี้ 85,000นะครับพี่น้องย้ำนะพี่น้อง
ครับ
85,000นี่คือท้องแยกเพศนอกแล้วก็
ครับ เป็น F1 ครับ
แม่เป็น F1 กับสมาพร้อมใบแหละพี่น้องครับใบทรงจดอยู่
ครับ ตัวเพิ่นเป็นลูก
นะครับ
KF68 นะครับ
ตัวเขานี่เป็นลูก KF68 นี่พี่น้องครับภายใต้แบรนด์
ครับผม
XD นี่แหละหมายเลข
อันใครอยากเห็นลูกตัวแรกนะครับขอเบิ้งได้ครับผม
ขอเบิ้งได้แล้วขันเก่งมีรูปจะเอาขึ้นแนบขึ้นนี่ก็ได้ได้พี่น้องเด้อขันมีรูปเด้อครับเด้อลูกตัวแรกกับที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
ลูกเป็นตัวแม่นะครับทรงจุด F2 อยู่นะครับเนาะ
ตัวแม่ครับ
เฮ็ดให้จนหายแล้วเป็นงัวที่
ลูกสวยๆเลยครับ
หนังหนานะครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งเล็บนะครับพี่น้องบ่มีปัญหา
ครับ
นี่เบิ้งแนวหลังเปๆนะครับเนาะ
หลังเป๋ๆเลยครับ
ตัวนี้หลังย่างเปนะครับเบิ้งใกล้ๆนะครับ
อันนี้ง่วนบ่ทันได้กินหัวอาหารครับกินหัวอาหารนะเป็น
ผู้ใด โอ้
งัวเลี้ยงธรรมชาติครับ
งัวเลี้ยงแบบบ้านๆเลยพี่น้องครับ
ครับ
อาหารครับปกติเต็มกว่านี้อันนี้ก็บ่มันธรรมดาพี่น้องเต็มหนังหนาพร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับ เป็นงัวหนังหนาหุ่นดีดูกใหญ่ครับตาม
แล้วก็โครงสร้างดูกใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เปลือกหนังเปลือกหนาๆเลยแหละพี่น้องผู้ใดมักแบบนี้
แม่น ดูกใหญ่ครับ ตัวนี้ แล้วที่สำคัญคือว่าล่ะท้องแยกเพศนอกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ใส่แยกเพศนอกให้นะครับเนาะ
ครับ
ตำหนิบ่มีอย่างที่น้องเก่งเนาะ
ประกันตำหนิครับผมประกันท้องครับ
ประกันตำหนิประกันทองหมกเผาใหญ่ๆเอาเบิ่งความสมส่วนมุมนี่ครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละ85
ครับต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ครับ
พวงหางกับทางนี่ไปนะครับพี่น้องครับนี่เงาหางนี่บักใหญ่เด้อพี่น้องครับตัวจริงๆนี่
ครับ
พี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับเนาะนี่ หรือผู้ใดมั่นใจในพันธุกรรมที่มันเอาลูกมันก็จัดได้เลยพี่น้องครับจัดไป
ครับ โอ้ยแต่ตกลูกออกมาตัวแม่ผมก็ว่าสิบ่แม่น800,000แล้วครับ
ก็ยังว่าวันนี้ให้ลูกบักหนาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ ลูกมันตัวบ่หันหนาครับ
หนาก็จะมีลูกเดี๋ยวให้เบิ้งไปแล้วล่ะพี่น้องครับเห็นแนวพื้นให้นะครับเนาะ
ครับ
ตำหนิไม่มีเอาเบิ้งหนาตรงหูสันหูยาวส่วนไหนครับ
ครับ หนาสวยๆครับ
เอาดูมุมตรง ได้ล่ะ
เอา
ง่ายขึ้นดุก เห็นไหมล่ะนี่ หน้าตานะครับเนาะ เห็นชัดไปครับเดี๋ยวให้เบิ้งข้างนึงข้างซ้ายน่าจะเห็นชัดหรือมั้งพี่น้องรอบเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เอาเบิ้งมุมนี่นะ
มาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้ครับแต่ว่าสวยครับ
ตัวจริง สวยนะครับเด้อเอาเบิ้งมุมไกลๆนะครับเนาะ สองเบอร์เลยพี่น้องตัวนี้เป็นงัวทองเบอร์ที่3ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เด็ดนะครับเด้อตัวนี้นี่ย่างแดงย่างงามอันนี้ลูกพ่อได้ก่อนน้องเก่ง
ครับ ครับ อันนี้ลูก CY096 ครับ
ลูก CY096 ตัวนี้เป็นงัวที่งามนะครับตัวลำตัวนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าหนอกตั้งเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สีค่อนข้างที่จะแดงสวย
นอกดีครับ
หนอกตั้งเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย CY096 จักเดือนเหรอครับ
อาจจะเข้า5 เดือนครับผม
จะเข้า5 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละ
แม่เพิ่นไอ้ทับกับอัน KF31 แยกเพจไว้รอบผ่านรอบครับผม
แม่ทับกับ KF31 แยกเพศให้นะครับเนาะรอบพันรอบ
ครับ ครับ
กับแม่เป็นลูกที่ใดครับที่ทับไว้
เป็นลูกที่2ในท้องครับอันนี้ลูกแรกเพิ่นครับ
อันนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องให้เบิ้งด้านหน้านะครับเนาะนี่
ครับ ครับหนังย่อยๆครับ
หนังหนาๆย่อยๆนะครับเด้อเอาเบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่หนังหนาๆเบิ้งเล็บสีข้างนะครับเบิ้งใกล้ๆของหายากนะครับเนาะอันนี้จับได้บาได้นะครับเด้อหูก็สิประมาณนี้แหละ
สีดีๆครับ ถือว่าเป็นของหายากครับลูกซีวายครับ ครับ
นอกตั้งนี่หลังเปๆซ้ำไหนเบิ้งเอาอันนี้คือแดงปอดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ
ครับ
เฮาเบิ้งลูกให้อิ่มๆก่อนเดี๋ยวจังไปเบิ้งแม่เพิ่นนะครับเนาะ ชมลูกก่อน CY096
ครับ
เครื่องดำสนิทนะครับเนาะ นี่แหละโคนหางเงาหางนี่พี่น้องครับหางบ่มีแซบจักเส้นเลยดำปืดเลยนะครับเนาะ
ตัวเพิ่นก็บ่มีด่างมีหยังครับ
เบิ้งเอาชัดๆไม่มีด่างไม่มีจุดนะครับเนาะ
ถ้าอัดอาหารอ้วนๆสิเป็นตะเบิ่งคักอยู่ครับ
ครับผม ผู้ใดมักเลี่ยมตัวแบบนี้นะครับ หลังตรงๆ หนอกตั้งๆ นี่ก็ตัวนี้แหละ เอ้า ลูก CY096 เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ครับ อันนี้เขาเฮ็ดให้จนหายเลยเด้อครับเด้อ
เรียบร้อยครับ
หน้าย่างสวยเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดูแม่นะครับบัดนี้
ครับ
แม่ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม
แม่เพิ่นสูง 150 บวกครับ
อันนี้สูง 150 กว่า เป็นงัว ถือว่าไซส์ใหญ่ใส่กับ KF31 แยกเพศให้นะครับเนาะ ทับให้แล้วลูกที่ 2 นี่แหละทับไว้นะครับ เบิ่งมุมนี้นะครับเด้อ ให้เบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่เบิ่งชัดๆ สีแดงๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เป็นงัวโบดเข้มนะครับเนาะ โบดเข้มๆ เลย แดงสีคือกัน บ่มีปานคือกันนะครับพี่น้อง
สีเข้มครับ
สีเข้มคือกันนะครับเนาะ
หายากครับ สีจังซี่ครับ
เดี๋ยวราคาจังฟังเด้อพี่น้อง อดใจไว้นิดหนึ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่งทางท้าย เอา
ครับ
เออ นี่
จังเบิ่ง
นี่นะครับเด้อ จังเบิ่งง่ายนะครับเนาะ นี่สีข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับ
ครับ
เอา นี่ เออ นี่เด้อ เดี๋ยวนะครับ ผมไว้แม่ ลูกเคียงแม่กันเด้อ ถามราคาให้นะครับเนาะ
ครับ มาลูกมา
ลูกไป เออ เอา เออ เอาแม่ขวางท่านนี่ครับอันนี้
เอาลูกมา
ใส่มาแม่เดินหน้าไปเลย แม่เดินหน้าไปครับ
เอาลูกมา
เอาราคายังฟังเด้อพี่น้องครับ ดูชัดๆ ก่อน เออ ไว้ข้างใส่แดดน้องเก่ง
โอเค
พี่น้องจะได้เห็นชัดๆ เออ ลงมา ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก
โอเค
เออ โอเค เอา คู่นี้นี่เก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
ขอคนที่มักนำครับ เปิดไว้แสนกับอีก 5,000 ต่อรองได้ครับ
แสนกับอีก 5,000 เลยครับ พี่น้อง ผู้ใด
มาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้ครับผม
มาเบิ่งตัวจริงเอาแสนกับอีก
ครับ
5,000 เด้อครับเด้อพี่น้อง
ผมว่าหนีบ่ออกครับ
เออ เบิ่งตัวจริงหนีบ่ออก ขนาดเบิ่งผ่านกล้องพี่น้องก็สิเห็นว่างามส่ำนี้แหละครับ มาเบิ่งตัวจริงเอาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับผู้มักหรือผู้หาอยู่แบบนี้นะครับเนาะ
ตัวจริงสีสิใหม่เด้อครับ
สีใหม่เลยล่ะครับผม แต่ตอนนี้ตอนไทยยังแสบตาอยู่นี่
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเนาะ นี่ เอาพี่น้อง เอาไปอ้างญาติพี่น้องปีใหม่นี่ เออ อ่ะ
งามครับ
โอ้ เหลี่ยมนี่งามเลยพี่น้องครับคู่นี้ เอาจัดว่าเด็ดอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องครับ จากมาโนดฟาร์มนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคู่ตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวสุดท้ายเป็นแม่ท้องครับผม
แม่ท้องไซส์ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ เอา นี่ ใหญ่หลังแตกนี่แม่ ขนกระจับย่างสวยไหมพี่น้องเบิ่งเอา เอาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ 160 กว่าเด้อครับเด้อ
163 ครับ
163 ก็อาจจะเคยเห็นมันแหละครับพี่น้องครับที่แล้วก็ได้
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวที่ตัวใหญ่ไซส์ 163 ท้องแยกเพศตัวนั้นตัวนี้
แม่นครับ ท้องอันออกฟอร์ดแยกเพศครับ
ออกฟอร์ดแยกเพศเด้อพี่น้อง ท้องกับออกฟอร์ดแยกเพศ ครับ งัวตัวใหญ่นะครับเนาะ
ลูกออกมาก็ได้แม่ฟรีแล้วครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับน้องเก่ง
ท้องจะเข้า 7 เดือนครับ
จะเข้า 7 เดือน
ครับ
7 เดือนเด้อพี่น้อง จะเข้า 7 เดือน ลูกที่ใดครับ
ลูกที่ 3 ในท้องครับ
ลูกที่ 3 ในท้องเด้อพี่น้องครับ นี่ ใหญ่ เบิ่งน้องเก่งมันสูง 163 นะครับ ตัวนี้ใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง สูง 163 อันนี้คือวัดให้แล้วเนาะ
วัดให้แล้วครับ
นี่หน้าตา แล้วก็ผลงานลูกแม่นี่งามเด้อครับพี่น้อง
ผลงานงามครับ
ให้ลูกอย่างหนา แล้วก็ลูกนี่ไซส์ 160 คือกันนะครับเด้อ
ที่จริงสิไปเด้อครับ ค่ากันแต่ค่ารถครับ
ค่ากันแต่ค่ารถ มีคนอยากได้หลายอยู่ ตำหนิบ่มีหยังติเนาะ
ประกันตำหนิประกันท้องครับ
ประกันตำหนิประกันท้อง สูง 163 เบิ่งมุมนี่
ประกันใหญ่ครับ
ตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 49,000 ต่อรองได้ครับ
49,000 งัวไซส์ 163 ท้องออกฟอร์ดแยกเพศ อ่ะพี่น้องครับ นี่ ซื้อว่าใน ซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่ก็คิดเบิ่งเอานะครับนะ49,000เองตัวใหญ่นะครับ
ซื้อแม่แถมในท้องครับ
พี่น้องผู้ใดหาอยากได้ลูกงามๆก็ให้ซื้อว่าแบบนี้นะครับเด้อพี่น้อง
มันเห็นผลงานไหมครับ
แมนอ่ะ
เขาซื้องัวเขาเห็นผลงานครับ
นี่40,000กว่านะครับเนาะแยกเพศเป็นงัวเครื่องดำนะครับ
ครับ
บดถนิดบดทั้งโตเลยล่ะตัวนี้ก็ได้
โบดครับจ่ายลูกงามครับ
งัวที่ตัวใหญ่มากนะครับเนาะ
เชื่องหูจะคว่ำมืออย่างครับ
นี่ ตัวนี้หู้นะครับพี่น้องครับ
ยางปกติครับ
เบิ่งถ่ายยางนะครับเด้อพี่น้องนี่ผมให้เบิ้งตัวแดงๆทั้งหลังกับใส่150กว่าพุ่นนี่นะครับเนาะมาเจอตัวนี้เข้าไปยางใหญ่เลย
ตัวนี้งำเลยครับ
ตัวนี้งำเลยครับเออนี่เบิ้งข้างทางขวานะครับพี่น้องครับนี่ใหญ่ๆนี่แหละครับผู้ใดมักใส่สร้างนะครับเนาะนี่กับตัวแดงนั่นนะครับเนาะเอามักแบบใดเลือกเอานะครับ
ครับ
นี่ผู้ใดอยากตั้งฟาร์มกับเหมาโหลดผู้ใดมีเงินมีงบพอนะครับเนาะได้โบนัส6 เดือน 8 เดือนมากับตุ่มใส่โหลดครับผมผัวกับเมียนะอ่ะนี่แหละครับมาโนดฟาร์มรับประกันในเรื่องของพันธุกรรมคืออันดับหนึ่งคือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ
นี่ที่นี่ขัดมาให้เน้นๆนะครับเนาะนี่อ่ะโครงสร้างมาแล้ว
ซื้องัว
สวยๆเลย
โค้งดีๆพันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงครับ
อ่ะตัวนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้น้องเก่งมื้อนี้เนาะ
แม่นครับมื้อนี้มีแค่นี้ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ